ง่ายสวัสดีชาว gaming ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Hagcow Gamer อีกแล้วนะครับ เสียงผมอาจจะเบาไปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Texture Pack กันนะครับ ซึ่ง Texture Pack ผมจะมาสอนลงวันนี้คือ เนี่ยอยู่ไหน มีชื่อว่านี่ครับ ตามนี้เลย GLSL Ultra Shader นะครับ ซึ่ง ผมจะมาลงให้ดูนะครับ อันดับแรกคุณต้อง มี นี่ก่อนครับ เนี่ย รูป pickaxe เหล็กเนี่ยครับ Minecraft Master เนี่ยครับ วิธีโหลดก็ เข้าไปใน Play Store นะครับ พิมพ์ว่า Minecraft พิมพ์ว่า Minecraft Master อะไรนี่แหละครับ โอ้ยเร็วดีว่า เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ครับ คุณก็โหลดมานะครับ เสียงผมเบา เสียงผมจะเบาครับ เพราะว่า ไม่ทำเสียงเยอะไม่ได้ อันดับแรกคุณไปหา Texture Pack ครับ เนี่ย เข้าที่ Texture Pack ผมช้าหน่อยนะครับ เนี่ยสมมุติถ้าคุณหาเจอแล้วคุณก็ กดโหลดที่ปุ่มสีเขียวนี่เลยนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จโอ้ยเหี้ย ผมอัปเดตแล้วนะครับ ให้ เนี่ย Minecraft Master เนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วครับ ผมเข้าใจมากขึ้น เสร็จแล้วคุณก็ไปที่นะครับ นำเข้านะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่อัปเดต มันจะเป็นภาษา อังกฤษนะครับ เนี่ยครับ รูปลูกศรเนี่ย import ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ my texture แล้วนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ ให้คุณกดเปิดครับ มันก็จะได้ แล้วเราก็กดเริ่มเกมเลยนะครับ นี่ครับ มันชื่อมั่วๆแบบนี้นะครับ ดูว่า texture pack ที่ผมลง จะเป็นเงานะครับ ผมชอบที่ต้นไม้ครับ ต้นไม้สวย มีคนก็ดูอยู่ในเล่น ซึ่งจะถามว่าผมเล่น Minecraft เวอร์ชันอะไร ผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน 0.14.1 นะครับ นี่ครับต้นไม้ มีเงาสวยมากเลยครับ โอ้สวยสวยสวยจริงๆเลย มีเงา มีอะไรแบบนี้ด้วยครับ หญ้าเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันขยับได้ไหม นี่ครับ หญ้าสามารถขยับได้ โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ผมชอบจริงๆเลย เนี่ยครับ texture pack ของผมมีแค่นี้แหละครับ ไม่เท่ ซึ่ง texture pack ของผมมีเงาแล้วก็ อะไรแสงนะครับ ซึ่งทำให้สวยมีภาพความคมชัดอยู่ด้วยนะครับ เอาละครับ คลิปผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub และกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ผมจะมาสอนลงอะไร หรือรีวิว mod หรืออะไร ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เอาละ จบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครับ มีอยู่อย่างนึงที่จะบอก texture pack นี้ มีความสวยงามตรงที่น้ำด้วยครับ มาดูระหว่างน้ำและลาวา ซึ่งลาวาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันสวยไหม ก็เป็นธรรมดาครับ แต่เมื่อดูที่น้ำ ซึ่งข้อเสียก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าน้ำมันเต็มหรือไม่ เพราะมันอยู่แบบนี้ครับ ดูดิ น้ำมันเคลื่อนไหวได้ เดี๋ยว ยิ่งผมเปิดแฟนตาซีกราฟิกด้วยครับ แฟนซีเนี่ยครับ ครับสวย ดูสิ เมื่อผมเปิด Fancy Graphic นี่ไง ใบไม้มันขยับได้ ดูสิ จริงใช่ไหม นี่แหละครับคือความสวยงามของมัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยล่ะ เอาละ วันนี้เราก็จบกันแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามน้องคิปเปอร์ผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมติดตามให้เขาเกมเมอร์ด้วย เอาละวันนี้เราก็จบกันแค่นี้นะครับ เอาละ ผมไปละ